ตึงปวดเส้นสะโพก ร้าวลงขาเส้นด้านหลัง หวัดดีหวัดดีครับหวัดดีทุกคน วันนี้พี่หมอก็จะพามาดูการบำบัดเส้นด้านหลัง จากอาการที่ยืนทำงานเยอะ ให้ทุกคนดูตามคลิปได้เลยนะ เป็นวิธีที่ใช้ฝ่าเท้าเหยียบที่ต้นขาด้านหลัง เพื่อให้เส้นต้นขาด้านหลังได้คลายตัวอ่อนตัวลง ใช้ฝ่าเท้าเหยียบเส้นไปที่ต้นขาด้านหลัง แล้วให้น้ำหนักตัวกดทับลง หลังจากเส้นหลังอ่อนตัวแล้ว เราก็มาเปลี่ยนท่าพับขา แล้วใช้ส้นเท้าเหยียบที่สะโพกตรงที่สลักเพชร จากเส้นต้นขาอ่อนตัวลงแล้ว เราก็มาเปลี่ยนท่า มาเหยียบที่สะโพก ใช้ส้นเท้ากดที่สะโพก กดย้าย กดย้ายไปเรื่อยๆ จนกว่าเส้นสะโพกอ่อนตัวลง เมื่อเส้นสะโพกและเส้นต้นขาอ่อนตัวลงแล้ว จะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น อาการปวดก็จะหาย ทุกคนดูคลิปนี้แล้ว กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้พี่หมอด้วยนะ